ทำไมต้องบอกกับ ท่านผู้ชมทั้งโลกว่าทำไมผอ.ถึงยุ่งยากกับมอเตอร์ไซค์นัก ไม่อยากให้มอเตอร์ไซค์ทำหล่น ไม่อยากให้เกิดการบาดเจ็บจากมอเตอร์ไซค์ไม่อยากให้ เสียชีวิตจากมอเตอร์ไซค์ เห็นไหมคะมอเตอร์ไซค์วันนี้มหัศจรรย์มอเตอร์ไซค์เลยที่นี่เยอะมากนี่คือ นักเรียนของเราที่ ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาเรียนนะคะ เยอะมากเลยทีเดียว นี่ จำนวนมากก็เลยบอกว่าทุกคนนั้นจะต้องมีหมวกกันน็อกเต็มใบ ต้องแจ้ง ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยความเคารพว่า ตายเฉลี่ยแล้วปีละ2 คนเลยนะคะ เสียชีวิตจากมอเตอร์ไซค์นี่ปีละสองคนเลยที่นี่นะคะ และบาดเจ็บนี่เป็นปีละ10 คนเลยทีเดียว ก็ดูว่าทุกยี่ห้อจะมารวมอยู่ในโรงรถเก่าๆของเรานี่เต็มไปหมดเลยทำไมหลายคนบอกว่าทำไมไม่ให้จอดข้างในหมดจอดข้างในไม่ได้ทั้งหมดค่ะคนที่มาสายก็ต้อง ให้คนที่มาเช้าก่อน ที่จอดอย่างดีเนี่ยนะคะอย่างดีแล้วนะคะเนี่ยนะคะก็ยังไม่มีเงินทำโรงรถให้ใหม่ ก็ให้ลูกๆจอดตามนี้ก็พามาดูว่าเนี่ยยังเพิ่งได้ครึ่งเดียวนะคะเดินถึงนี่เพิ่งได้ครึ่งเดียวก็หลบแดดซะก่อน เนี่ย เฉลี่ยแล้ว เทอมแรกผ่านไปเนี่ย ไปเป็นประธานงานศพแล้ว1 คน บาดเจ็บสาหัสอีกหลายคนเลยทีเดียวจากมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ทำไมถึงจะต้อง เอาจริงเอาจังกับหมวกกันน็อกเต็มใบ มากๆก็จะเห็นว่า นี่คือจำนวนมอเตอร์ไซค์ที่มาเรียนที่นี่นะคะ เฉพาะมอเตอร์ไซค์ที่มาเรียน ที่นี่นะคะเนี่ยเฉพาะที่มาเช้า ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มาสาย ที่บริหารจัดการให้ได้อย่างลงตัว นี่คือ ในความในใจของแม่ผอ.นี้ไม่อยากให้มีมอเตอร์ไซค์เลยไม่อยากให้ใครเสียชีวิตจาก มอเตอร์ไซค์ไม่อยากให้ใครพิการจากมอเตอร์ไซค์ไม่อยากให้ใครบาดเจ็บสาหัสหรือบาดเจ็บเล็กน้อยจากมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นทุกคัน จึงเหมือนเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์ไซค์นะคะ จริงๆแล้วที่พูดว่าสกอยแว้นสกอยแว้น นั่นก็คือเรื่องของการเอาจริงเอาจังแล้วใช้ภาษาเพื่อที่จะสื่อถึงเด็กว่าอย่าเป็นเลยเด็กแว้น อย่าเป็นเลยสกอย นะคะ ก็ให้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากที่สุดก็ต้องปิดประตูเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เด็กทิ้งไว้เลยอย่างนี้เลยนี่ค่ะ เนี่ย เสียดายนะคะ ถ้าโดนขโมยไปนี่หลาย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 ร้อยบาทเลยทีเดียว เรื่องนี้ เนี่ย ไม่รู้จะเก็บไว้ยังไงให้ ค่ะ ก็แจ้งให้ท่านทราบทุกคนค่ะ ดูมันเอามาทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวดูเด็กสิ ไอ้เต็มใบเดี๋ยวหายแล้วก็งอแง มันจะทิ้งทำไมเนี่ย